ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกลนะคะ ซื้อขายบ้านกับ Bangkok Asset ค่ะ ชื่อหมู่บ้านระดาหลงกับเซลล์ชื่อคุณกระติบค่ะ ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ขายสังฆภัณฑ์นะคะ ธูปเทียนพระไตรจีวรประมาณนี้ค่ะ Life Style จริงๆส่วนใหญ่ก็คือช้อปปิ้งทานข้าวนะคะ ประมาณนี้ มีมีดูกีฬาบ้างนะคะ ออกกำลังกายไม่ดอกอยู่แล้วนะคะ ก็เลี้ยงหมาประมาณนี้ค่ะ มีทำสวนบ้างนิดหน่อยค่ะ ต้องเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ มีพื้นที่นะคะ แล้วก็พอดีคุณแม่ค่อนข้างสูงอายุ แล้วก็มีปัญหาเรื่องข้อเข่าค่ะ ก็จะมีต้องการบ้านที่ตอบโจทย์ในเรื่องนะคะของมีห้องนอนข้างล่างนะคะ ส่วนห้องนอนข้างบนเนี่ยก็คือ สาม ห้องนอน สี่ ห้องนอนอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ทำเลต้องคือใกล้กับถนนเมนหรือถนนใหญ่ค่ะ ไม่ไกลความเจริญมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
แล้วระหว่างการดำเนินการเนี่ยครับ
ค่ะ
ของคุณเกลมีความกังวลไหมครับว่าจะไม่ได้บ้าน
กังวลมาก <laughs> จริงๆนะคะ ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าไงอะนาทีต่อนาทีมากนะคะ เป็นเคสพีคของคุณกระติกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าในจะหลายๆเรื่องนะคะ เรื่องการที่เกลประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือเรามีการเดินบัญชีนะคะของธนาคารธนาคารหนึ่งไว้อะไรเงี้ย แล้วก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ แล้วคุณกระติกก็คือช่วยด้วยค่ะ ในการดำเนินเอกสารต่างๆ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะง่ายขึ้นนะคะในการเลือกซื้อบ้านค่ะ จริงๆ ตอนแรกก็สนใจบ้านมือหนึ่งนะคะ ก็ไปดูมาหลายโครงการนะคะ ในบริเวณที่ราชพฤกษ์นะคะ แถวนี้นนทบุรี สุดท้ายก็คือเห็นโฆษณาของ Bangkok Asset นะคะใน Facebook นะคะ ก็ลองดูว่าเออถ้าเป็นบ้านมือสองแต่แบบรีโนเวทแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เลย มีเอ็นเอียงมาบ้าง แล้วก็พอมาดูหลังนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าถูกใจค่ะ เห็นบ้านครั้งแรกรู้สึกว่าแฟนอยากจะมัดจำณตอนนั้นเลยค่ะนะคะ แต่ก็คือโอเคมีก็มีคุยรายละเอียดกันนิดหน่อย แล้วก็ก็คือชอบเนี่ยแหละหลังนี้คือมันต้องต้องเป็นของเราอะคือทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ ไม่อยากจะบอกว่าไม่ขัดตรงไหนเลยนะคะ ก็คือแทบจะดูปุ๊บตัดสินใจปั๊บเลยก็ว่าได้ค่ะ จะบอกว่าเหมือนบางกอกอะรีโนเวทบ้านอะสวยมาก ทิ้งความเป็นสภาพเดิมๆอยู่นะคะ แล้วก็มีความคลาสสิกแล้วก็โมเดิร์นนะคะ ถูกใจคนทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ คิดว่าอย่างแรกเลยนะคะ เกลจะได้สิ่งที่ดีที่สุดที่ตรงใจเกลนะคะ แล้วก็เกลจะไม่ต้องมากังวลว่า บ้านจะเขาเรียกว่าอะไรมี มี defect ตรงไหนไหมเพราะเกลเชื่อมั่นจากที่แบบไล่ๆดูนะคะอ่าเรื่องการ renovate หรืออะไรก็ตามอ่ะเหมือนเขาแบบทำให้หมดเลยอ่ะเกล อันนี้เกลไม่ได้ตรวจบ้านด้วยนะคะก็คือแบบโอเครับอย่างนี้เลยก็คือรู้สึกว่า รู้สึกว่าเราจะได้สิ่งที่ดีอ่ะแบบในเมื่อเราตัดสินใจไปแล้วค่ะแล้วแล้วก็ตัวบางกอกเองเนี่ยก็มีเรียกว่าขั้นตอนหรือกระบวนการที่แบบว่าอำนวยความสะดวกให้เราทุกเรื่องทุกทางโดยเฉพาะคุณกติบอะค่ะก็คือแบบโทรตอนไหนก็รับอะดึกๆดื่นๆก็รับนะคะบอกว่าจะไปนู่นนี่นั่นก็แบบ คือทั้งประทับใจทั้งตัวบางกอกเองนะคะที่ที่แบบมีบ้านดีๆอย่างนี้ให้แล้วก็ทั้งตัวเซลล์ด้วยค่ะ
แล้วพอวันถึงวันที่ปลดล็อก เรารู้แล้วว่าเราจะได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ค่ะ
เล่าความรู้สึกตอนนั้นให้ฟัง
ความรู้สึกตอนนั้นเหรอคะ <laughs> ก็ ไม่อยากจะพูดเลยค่ะก็คือแบบ happy แล้วก็ดีใจนะคะที่สุดท้ายก็บ้านหลังนี้ก็เป็นของเราสักทีหนึ่งค่ะหลังจากนั้นก็เดินหน้าช้อปปิ้ง ค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ